โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาตะลุยแรงนะฮะ ตัว Lorion กันนะฮะ มาดูกันว่าเราจะชนะไหม เราจะไปรอดไหม เฮ้ย ไปแล้ว ไอ้เหี้ยแตก เฮ้ย
โอ๊ย
ไปละ
สวยครับทุกคน ที่ดูฟาร์มคีปสี่ตัวแล้วก็วิ่งขึ้นไปหาเลย <laughs> ไวมาก
ใช่
ใช่ ฟาร์มไวจริง ฟาร์มแบบมันไม่เกิด สวย เดี๋ยวแต่ของมันนะ
เจ้าว่าเขาจัดปาร์ตี้อะไรกันนะ
นั่นน่ะดิ
ไม่ไปช่วยนะขี้เกียจ
เพิร์ดเอาได้เพิร์ด
ผมมียก
ได้เพิร์ดมันยกพี่ สวยเพิร์ด ซ้ายมือนะใครวะนะ
สวยพี่
โอ้โห ใครมาวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ช้าไปนิดนึงเลย แต่สวยนะ รอก่อน
กดกด
อ่ะ
ขึ้นไปช่วยและโกรธ บอกเลย เพิร์ทกับพี่แม็กอยู่ตรงไหนจะไม่ไปและโกรธ
โหดไหมโหดไหม
พี่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
โกรธ
อ้าวมันก็โหด
เฮ้ยมันแก้ลงไปเจอระวัง
กูโกรธ กูโกรธ
เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย
กูด่าขึ้นไปช่วย
ช้าเองอ่ะเราอ่ะ
กูก็เล่า ไอ้เหี้ยมันเดินช้าไอ้สัตว์
2 เมตรอ่ะ
โอ้ยกูผิดหวังว่ะ
เนี่ย
มาช่วยหน่อยพี่แม็ก
เอาไปเลย ไปนี่ไง
<laughs>
นี่ไงเนี่ยโหโอ้ยหลังมา
โอ้พี่แม็กลาดน้องอะ
เฮ้ย เตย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 
เฮียปล่อยแม่มาด่า
ไอ้เหี้ย
หุยอีกนิดเดียวเอง
ไปพี่อยากจะเอาเหมือนกันแต่มานาหมด โอ้ย อยู่ก๊อต
กลับก่อนแล้วกัน เอาไปกลางก่อน
ไม่กล้าโลแล้วน่าจะกลับบ้าน เอาปะ
ผมไม่
เอาให้มันตายมันฆ่าเขาเมื่อกี้
พี่
เฮ้ย
ผมไม่มียก
อ้ายกูไม่มีอ่ะ กูไม่มี skill
โอ้ โอ้ผิดหวังผิดหวังผิดหวัง
โอเค
ผิดหวังมากผิดหวัง
บนโดนแล้ว โหพี่แรงนี่หว่า
สวยมาก ใช่พี่แรงละไอ้เนี่ย
เกิดแล้วล่ะ <laughs> เกิดแล้วแหละ
ไอ้เนี่ยล่ะ
กูขึ้นไป
เอ๊ะแม่กู ตับหมดอ่ะ
เฮ้ยโหดเกินบางทีอ่ะชนะแล้วตอนนี้ไม่ต้องพูดเลย
ดีปะ ดีปะ
ชนะแล้วตอนนี้
แพ้ได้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 ระวังคีฟอนดี โอ้ always สลับไปได้ตัว ปาก่อนแล้วกัน
ลงมา
โอ้
เพื่อนไม่ลงมา พี่แม็กมันเอานกหนู
ได้เอาคืนต้องเอาคืนแลกด้วยชีวิตรู้ไหม
อุ้ย
<laughs>
รัดไม่ทัน
ชักปืนออกมาแล้วมันต้องแลกเอ้ยเอาเพื่อ ไปแล้วเจอกัน
ไปละ
มึงทำเพื่อนกูเหรอไอ้สัส โอ๊ย กูเหมือนกูไม่ได้เล่นเกมนานแล้วกูกระหาย
เฮ้ยรัด ป้อมหนู
พี่อยู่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 
พี่แม็ก พี่แม็ก เร็วดิเออ โหดโหด
มาอีกแล้ว
แม็ก
ฮะ
โอ้เห็นบอเห็นบอเห็นคอยบอโอ้โหเห็นคอยบอ
เมื่อกี้เหมือนกูได้ยินคำว่าพี่มันหายไป
อ้าว อ้าว สวยแน่สวยแน่สวยแน่
สวยเพิร์ดแต่พี่ไม่อยู่อ่ะ
เออ
ผมยังเบาเลย
เอาข้างหลังให้
อุ้ยรักกูเด็กเหี้ย
ได้แล้วพี่
มากูมา ช้าละเราในกูช้าเองโอเค
เออเป็นเพลงก็มีหัวใจนะเว้ยเหี้ย
เฮ้ยข้างบนอะไรกันวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันตะลุมบอลอยู่
ไม่ช่วยเหรอ เนี่ย
ปาร์ตี้มุสลิม
มันนัวมาก อาคีสลาตัน
อัศนีบาฟ้าพิภพวงโชน
มันมีท่านั้นด้วยเหรอวะ
มี
ชื่อมันยาวจบพี่นึกว่าอาจจะมีบาฟ้าพิภพเฉยๆแล้วข้างหลังอะไรลมโชยเหรอ
อัศนีบาฟ้าพิภพ ไม่มี
เธอ
ลงไปหาหมดละ
แบะ แบะ แบะ
Yes ไม่มีใครโผล่มาเลย
ล่างตัวนะ
โอเครู้แล้วมีคนโผล่ เอ้าชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่ ไม่ไปช่วยแล้วนะ
ปิงปิงปิงไอ้เหี้ยปิง พี่ผมตายยัง
ยังเพิร์ดแต่เมื่อกี้พี่อันติชนหน้าแม่งเลย
ยัง
ผมปิง
แม่งอยู่ข้างๆพี่ชนแม่ง
ไม่ขึ้นมาแล้วนะโกรธ
โอเค
ดูดิ
แต่ถ้าเมื่อกี้เองขึ้นมาเองได้แทนทาร่าแล้วจริง
ไม่ได้หรอกชอบโดนรัก แท้งก็มีหัวใจ
อโพเพิร์ดอโพ
นะพ่ออ่ะ
ไง
โอ้โหไม่มีใครทันที่บอกเลย
แม่ตีหนีมาแล้ว
ดีมากมันติมีไว้หนีใช่ไหม
อย่า
อ้าวมาล้างเหรอวะ
โดนล้วงเลย
ไปละไอ้เหี้ยอยู่ในดงส้นตีนชิบหาย
ใช่ใช่ใช่เพิร์ดมันมา
ไปละ
ทาร่าช่วยอยู่ทาร่าช่วยอยู่
ไม่ อีก5 วิเมียนติ
พี่มีมาแล้ว
โอ้ไม่มีใครมาช่วยหนูเลย
ได้หมด ยังไงช่วยอยู่
โอ้โหมาช้าไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ถอยกันทำ
เออ
พี่แม็กพี่แม็กดูมันยิงดูมันยิงอะแบะ
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้โห่
นี
อุตส่าห์มาถอยหนีกันหมดเลยเศร้าอ่ะ
วิญญาณนาคอมันเข้าสิงมาแล้ว
เมด
โอ้โห
เมดแม่งไม่ทำหน้าที่เลยโคตรผิดหวัง
กูแตก
ฉุนเฉียวฉุนเฉียวตีป้อม
พี่รักมันเกิดแล้วพี่
ใช่
อย่าปล่อยมันเกิดพี่เอามันอีก
อย่าปล่อยให้เธอร้อยนวล
โอ้พี่แม็กไม่ต่อเนื่องอ่ะ
อันนี้เกลียดพี่อะไรถ้าพี่เข้าไป จี๊ดมาก เฮ้ยมีคนเปิด เฮ้ยมีคนมา เอาจริงเหรอ เอาก็เอาไปดิ ไม่เอาดีกว่าไหม
เออพี่แม็กอยู่ไหนเนี่ย
นี่พี่อยู่นี่ เพิร์ดสวยมากโอ้โหเชี่ยสวยจริง
มาล้างบัฟมาล้าง
ใช่เพิร์ดพี่โดนล้างเหมือนกันโอ้โห โอ้โห
โอ้พี่หนูโดดสวยไม่เห็นมีใครพูดเลย
พยายามจะรอด พยายามจะรอดสวยมากทุกคน เก่งมาแล้ว
ผิดหวังไปแล้ว
เงี้ยว
ผิดหวังมาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยต้องตีความจริง โอ้โหเกมมัน แรงครับ จบเลยป่ะ
เกิดมันเกิดมันเกิด
ขอโทษครับ
อีกทีนึง
ลืม ว่ามันเกิด โดดโดดโดดออกมาสวยพี่ไม่ได้อยู่ช่วยแล้วนะไม่มีเลือด
ปล่อยแม่งตายไปกันสองตัวเลย
กาล่าเข้าแล้วเลย
อาร่าแฟนจะตายปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะนะ เอาแม่งละ ชิบหายแล้วเพิร์ดชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายจริง โอ้โหเฮ้ยสวยสวยมาก
ไอ้น้องรัก
เฮ้ยมีคนมาช่วยแล้วเพิร์ดเอามัน เย้
ล้าไอ้เหี้ย
ฮ่า เขาไม่ล้ามันเป็นจังหวะ
เขางอนเธอไม่ยอมช่วยเธอแล้วเขาจะปล่อยเธอเดสมอลเล่
ไอ้เพิร์ด มันตีไวมากเพิร์ดไวไวมาก
อวยอะไรอ่ะไอ้นาค ของมันนี่โคตรกระจอก
เฮ้ยข้างบนโดนนะเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
เรียบร้อย แง่ เรามาเอาดัก
จะไปไหนก่อนดี
ไปช่วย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  แฮ่เซอร์ไพรส์ ไอ้เพิร์ด
ฮ่าจังหวะมันได้
แทงก็มีหัวใจ ที่เหมือนคนทั่วไป
จะเปิดรอก็ได้นะเปิด โอ้
ถ่วงไว้ถ่วงไว้
ไม่มาไอ้เหี้ย
ข้างหลังครับทุกคน สวยมากๆโอ้ย กูโดนพี่ตายเหี้ย
เย่ลาได้
<laughs>
จบแล้วจบเลยจบเลยแต่ลิโป้เกิดนะ5
แล้ว
วิ
เกิดก็เกิดเถอะฟันให้ยับเลย
จี๊ดมาก ไปดิตีป้อมเพิร์ดพี่บอกแล้วอโพคาลิปไปช่วยเองนะ
มันไม่ออกเลย
ไปมันกด ulti มาแล้วกด ulti มาเลยพี่มันกด ulti มาเลย
ไอ้ควายละ
โอ้ แรงนะ
แง่โหด เฮ้ยชี้ยังไม่เข้าเลยเพื่อนวัยรุ่นใจร้อนอ่ะ
ข้างบน โอ้ไวโอไม่สนใจป้อมอื่นนอกจาก ป้อมใหญ่เหี้ย
<laughs>
โอ้โห เออพี่ไม่ได้มองตอนโดดหรอกเพราะว่าพี่เกิดพอดีจอมันตัด
ไปไหนไปไหนกันบ้าง
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาว่า
อ้าวเดี๋ยวใครเนี่ย
อ้าว โอ้ยเบิร์ดตายไม่แล้ว
แว่
ไปไหนมาเพิร์ด
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว ร้อนแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยอ้าอ้า อ้า What the fuck
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูอยู่มึงไปไหน
ไปฆ่าดิครับ
ปล่อยกูตายเหี้ยงอนไอ้สัส
เฮ้ยเชี่ยแม่งแรงจริง พี่แม็ก เอามัน
ทีนี้เดี๋ยวป้อมแตกเออ
เชี่ยเฮ้ยเกือบไม่กล้าเหมือนพี่เลย
เกือบแล้ว
<laughs> เดียว แรงจัด
ก็จบกันไปแล้วนะครับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ